สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนี่ครับ Toyota Revo นะฮะหัวเดี่ยวหรือรถตอนเดียวนั่นเองติดตั้งนี่ฮะ ตัว โรบาร์นะครับ พร้อมถาดหลังคาด้านบน เราจะเห็นว่าโรบาร์ตัวนี้ออกแบบมายาวสุดเลยนะครับสำหรับรถ ตอนเดียวโดยเฉพาะเลยนะฮะจากตั้มครับ ซี ดับเบิลยู Drive นะครับ พร้อมถาดหลังคาด้านบนนะฮะเราจะเห็นว่าสวยงามจริงๆครับ งานเข้ารูปนะฮะ แล้วดูงานติดตั้งบ้างนะครับ งานตรงรุ่นนะตัวนี้เข้ารูปตรงรุ่น งานติดตั้งของผมนะครับน็อตเนี่ยจะมีพลาสติกปิดหัวน็อตนะครับกันสนิม นะครับ น็อตที่เราเลือกใช้เป็นลักษณะเดียวกับน็อตแครี่บอยเลยนะครับเป็นน็อตชุบนะฮะตัวนี้ กันสนิมมาในตัวอยู่แล้วนะฮะงานติดตั้งแบบนี้ฮะ ใครชอบงานติดตั้งสไตล์นี้นะฮะเก็บงานเรียบร้อยแบบนี้ มาหาเราเลยนะครับ นี่ครับตัวนี้ลากยาวเลยนะฮะ มีทั้งหมดสามไซส์นะฮะเป็นโรบาสั้น นะครับแล้วก็โรบาเท้าแขน แบบครึ่งหนึ่งนะครับเหมือนรถสี่ประตูทั่วไป นะฮะแล้วก็รถแคปทั่วไปอันนี้เป็นรถตอนเดียวนะฮะยาวสุดเลยนะครับตัวนี้เลือกใช้แบบยาวสุดครับพร้อมถาดหลังคาด้านบนฮะถาดหลังคาด้านบนก็มาจาก ตั้ม ซี ดับเบิลยู Drive เหมือนกันนะครับตะแกรงแข็งแรงครับ รับน้ำหนักได้นะครับ ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมนะครับวางของได้สบายๆนะฮะ งานติดตั้งเข้ารูปสวยงามกับตัวรถนะฮะนี่ฮะ แบบนี้เลยนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่ใช้ รถตอนเดียวนะฮะ Toyota Revo อยู่นะฮะสนใจที่จะติดตั้งนะครับโรบาร์เท้าแขนรุ่นยาวสุดเลยนะฮะแบบนี้สอบถามเพิ่มเติมได้นะฮะในช่องทาง YouTube เลยครับหรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ โทรได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่งนะฮะ เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง นะครับโทรได้เลยนะครับเบอร์นี้สอบถามมันเข้ามาได้ครับสำหรับรถตอนเดียวนะฮะ สวยงามแบบนี้ฮะ รุ่นนี้เราจะไม่ตัดตัว ตัวนี้ออกไปนะครับตัวกันโคลงกระจกหลังออกไม่ตัดนะครับอันนี้ใช้ เดิมๆเลยนะครับ ยาวสุดเป็นแบบนี้นะฮะโอเคครับก็ฝากไว้พี่น้องท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะเชิญคลิปต่อไปสวัสดีครับ